ก็ได้นำส่งให้กองทัพไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ที่ผ่านมากับเรื่องหมู่บ้านถือศีลห้า นะครับ เพราะว่าพี่น้อง จังหวัดตรังนั้นเราจะมีมีทั้งพี่น้องชาวพุทธและก็นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่ ลูกหลานของเรานะครับในการชีวิตของลูกของหลานนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ประชุมกับเด็กนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการให้ทรงมีพระเจ้าอยู่หัว นะครับเป็นมิ่งขวัญของเราทุกคน เป็นเป้าหมายสูงสุดในการทำงานของพวกเรานะครับท่านก็ ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของการดำเนินการในช่วงต่อนั้น ในส่วนของส่วนแรกนะครับ ในส่วนของการจำนวนสองร้อยสิบเก้าวัด มาทำบุญเมืองกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดตรัง และวันนั้นก็ได้ครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเราก็ได้จัดพิธีตักบาตร ในการทำบุญการสร้างความปรองดองสมานฉันท์อีกครั้งหนึ่งนะพิธีในเรื่องของส่วนการทำบุญนะครับส่วนในการปรองดองสมานฉันท์บนทุกอำเภอนะครับแต่ยังไม่ทุกตำบลก็ได้ ทำร่วมกันบ้างทำแยกกันบ้างนะครับในการที่จะสร้างความมอบให้กับทางสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ทางกระทรวงมหาดไทย นะครับได้ร่วมกับศูนย์สปปจังหวัดก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะท่านในอำเภออำเภอทุกอำเภอนะครับ ร่วมกันมาเพิ่มเติมนะครับจากทำงานท้องถิ่นนะครับจากทางฝ่ายปกครองมาเพิ่มเติมกับทางในส่วนที่มีอยู่แล้วสองคนนะครับมีเจ้าหน้าที่ประมาณสักสี่ห้าคนอยู่ประจำศูนย์ซึ่งเราจะทำการ
ฝ่ายตำรวจเข้าร่วมด้วย พอที่แล้วมานี่ ศูนย์ดำรงธรรมนี่มันดำลงตลอดเลยไม่เคยโผล่หัว เป็นการบ้างเขาไปจมอยู่ตลอด ครับทีนี้ระหว่างช่วงที่ ทหารเข้ามา
ธรรมแล้วก็มีการดำเนินการยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ย มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หลังจากนี้จะมีการปรับยุทธศาสตร์ด้านไหนยังไงบ้างคะ
พยายามที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน ร่วมกันไปโดยการเชิญพี่น้องประชาชน ร่วมกัน ปฏิบัติตามหลักศาสนาของท่านนะครับคิดว่าถ้าพี่น้องทุกคนปฏิบัติตามคำ สอนของพ่อคือในหลวงของเรานะครับทุกคน
ว่าการส่วนนี้ในเรื่องของศูนย์บริการประชาชนนะครับที่จะตั้งตาม ส่วนราชการของอำเภอ
ถามผมบ่อยในช่วงนี้ มักจะมีหมอกควันจากอินโดนีเซียนะครับต้นปีถ้าเราจำได้ ก็อยากจะนำเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยจากที่เรามีสถานี
ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ด้วยนะครับว่าอย่าหลงเชื่อผู้ที่หลอกลวงว่าสามารถทหารสามารถจัดสรรที่ดินได้ซึ่งมันต้องเป็นไปซึ่งท่านผู้ว่าได้เริ่มเปิดศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาจะ